นี่แล้วรถเราก็ออกมาทางนี้จริงๆด้วย โคตรแคบมีหน้าล่ะเขาไม่ให้เราขับ ชิมให้ดูครับแล้วเดี๋ยวอธิบายว่าเป็นไง 40 ลีลา 80 บาท
เออเหมือนหวานเย็นอะ
นี่เขาจุ่มลงไปในนี้นะหมึกเหมือนตอนเราเด็กๆ
เออ เฮ้ย
ติดได้ไง เยอะมากนะแต่เราก็ยังไม่ได้กินกันเพราะเช้า
มันยัง
โคตรชิวชิวยันหมา รักปะล่ะน่ารักปะล่ะ น่ารักชิบปุ้งเลย และนี่นะฮะนี่คือชาตุรกีนะครับ เขาเรียกว่าอะไร What
What is this name
อ๋อ <laughs> เล่นกันแล้ว เสียตังค์แน่มึง <laughs> สวัสดีครับและนี่คือเช้าวันที่2ที่ประเทศตุรกี เมืองอิสเมียร์นะฮะเมืองที่ผมยังไม่เจอนักท่องเที่ยวไทยเลยแล้วก็ประเทศอื่นๆด้วยมีน้อยมากแต่เป็นเมืองที่น่ารักสนุกสวยมากฮะเดี๋ยววันที่2เราจะขับรถที่เราเช่าไว้ไปเที่ยวในสถานที่สวยๆสำคัญกันเดี๋ยวพี่หญิงนำทริปฮะเช้านี้กำลังกินข้าวอยู่ครับตื่นมากินข้าวที่โรงแรมนี่บรรยากาศสวยนะเดี๋ยวไปดูเมนูอาหารกันครับว่าอาหารเช้าเป็นยังไงถูกด้วยนะพี่หญิงแม่งหามาได้คืนละ1,000 กว่าบาทอะ แต่พี่หญิงเขาจองนานจองแบบ ตั้งแต่โควิด ประเทศเรายังไม่เปิดประเทศอะ แต่แบบ จองมั่ว นั่นแหละไปกินข้าวกันครับ มามื้อเช้าครับเราตื่นมาทานที่โรงแรม ดูดิเป็นรังผึ้งเลยอะที่เขาเลี้ยงไว้แล้วก็ทำให้มันไหลลงมาวันนี้ กินกับไอติมกินกับขนม พี่หญิงกำลังเพลิดเพลินมากเดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้ากันนะ และนี่นะฮะนี่คือชาตุรกีนะครับ น่าจะเป็นชาผลไม้นะ ชิมนะฮะ น่าผลไม้นะ และก็ขมนะสำหรับคนไม่ชอบกินชา มี2อัน นี่อันนี้อีกอันหนึ่งอันนี้คล้ายๆชาจีนชาไทยบ้านเราจืดๆชื่นอันนี้ชุ่มคอชื่นใจกินง่ายแต่อันนี้จะขมๆฝาดๆนิดๆคงเป็นเพราะเป็นผลไม้นะฮะ นี่นะครับ เราอยู่กันที่หน้าโรงแรม เราเช่ารถมา แล้วก็ฝากรถเขาไว้นี่รถเขาเข้าทางนี้นะ
เออ
ไม่รู้มันเป็นลิฟต์หรือเปล่า น่าจะเป็นลิฟต์
งงมากเลยนะตอนแรกก็คือขับมาปุ๊บแล้วก็จอดหน้าโรงแรมแล้วก็ไปบอกถามเขาว่าเอารถไปจอดที่ไหนเขาก็วิ่งมาแล้วเขาก็ไล่หนูลงแล้วก็บอกไม่นี่ฉันขับเองฉันขับเอง แล้วเขาก็เอารถไปจอดให้ที่ไหนไม่รู้
ใช้ภาษามือกันนะเพราะภาษาอังกฤษก็ไม่เป๊ะ
เออเราก็เข้าไปพักโรงแรมนี่ตื่นมาอีกวันเราก็เลยจะมาขอรถเพื่อที่จะออกไปเที่ยวเขาก็ให้เรามารอตรงเนี้ยหน้าโรงแรมแล้วเขาก็ไปเอารถมาแต่ว่าเดาว่าน่าจะช่องนี้
อ่า
เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะมายังไง
แต่นึกว่ารถมันออกมาทางอื่นนะไม่น่าออกทางนี้นะไม่งั้นเขาจะปิดทำไมอ่ะ
จริงว่า แต่เขาก็ห้ามบอกห้ามมาจอดขวางเลยนะตรงนี้
นี่ ตรงนี้ นี่รถเข้าไปมันเป็น auto เนี่ย auto park เนี่ยน่าจะเป็น auto นะเดานะ นี่แล้วรถเราก็ออกมาทางนี้จริงๆด้วยพี่หญิงระวังระวังหลบเขาดิ โคตรแคบมีหน้าล่ะเขาไม่ให้เราขับ เขารับผิดชอบดูแลให้ไงอู้สุดยอดอ้าวไปขึ้นรถ เดินทางแล้วก็ต้องเติมกาแฟเลยครับ
120 บาท น่ารัก
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่อุ้ยโดมิโนพิซซ่า
หลังจากที่ขับรถมาระยะทางหนึ่ง
อลาคติ
ก็คืออาคติ
ชื่อหมู่บ้านอลาคติ
อากาศหนาวเลยนะเนี่ย เมืองน่ารักนะ สวย
อืม
อาราคตินะฮะเมืองย่อยในอิสเมียร์อีกทีหนึ่ง ขับรถกันมาประมาณ 60 กว่ากิโลเมตร อากาศดีมาก ประมาณ 10 องศา อู้ดูผลส้มร่วงเต็มเลย
เฮ้ย
นี่บ้านนี้น่ารักมากเลยนะ แล้วก็มีต้นส้มด้วย
ส้มร่วงเต็มเลยอ่ะ บางคนเขาก็มานอนเมืองนี้กัน
นี่วันอาทิตย์นะ เงียบมากเลยนะ
ไม่มันยังไม่ได้ถึงถนนที่เราจะไป
อ๋อ อ่ะ ไป งั้นตามไปดูกัน เริ่มเห็นนักท่องเที่ยวแล้ว คนมาเดินเล่นกันนะครับ
มันจะมีเหมือนต้นอะไร
โอ้ดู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 
ว้า
โอ้ โอ้โห สวยนะเนี่ย เออ เคยเห็น
ต้นมอไซค์ด้วย
เฮ้ย อันนี้เท่อะอยากได้อะ
อันไหนอ่ะ
นี่แหละที่หญิงชี้เนี่ยเท่มาก อะไรอีกแล้ว ขนมหวาน
อืม
อ๋อ เป็นขนมปังนะ เยอะมากนะ แต่เราก็ยังไม่ได้กินกันเพราะเช้า
เออ มันยังอิ่มอยู่เลยอ่ะ
เราจัดหนักของอาหารโรงแรมซึ่งเพลินมาก นี่ก็ร้านขนมถั่ว น่าจะเปิดเย็นๆบ่ายๆนะ ตอนนี้ที่นี่ยังเช้าอยู่ประมาณ
ตอนนี้
11 โมง แต่บรรยากาศก็ชิลมาก แล้วคิดดูความเย็นประมาณสัก 10 องศา มันคือลูกอะไรอ่ะไม่ใช่สตรอเบอรี่ นี่นะมีลูกนี้
มันคือลูกอะไรอ่ะ
ลูกตะบองเพชร คุณลุงเล็งใหญ่เลยหาที่เสียบไม้ตรงไหน
เออ
ลองชิมไหม
ลอง อะไร ที่จับ
<laughs> คุณลุงให้ลองว่ะไอ้นี่หน้าด้านเลยจ่ายตังค์เขาด้วยล่ะ รสชาติเป็นไง
อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
แล้วรสเป็นยังไงอ่ะ
รสเหมือน บอกไม่ถูกอีกแล้ว
ต้องซื้อลุงแล้วล่ะ
How much? เนี่ย
1 ลีลาเหรอ
เฮ้ยถูกไปนะ
กดเครื่องคิดเลขให้แกดู
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่ลุงเขาบอกว่าทำนี้
40 บาท อ๋อ
เอาไปลองไปลอง
40 บาทอุดหนุนคุณลุง เขาเรียกว่าอะไร What
What is this name strawberry
ลุงบอกกูก็ไม่รู้
cherry
กูเก็บมาจากสวนแถวนี้แหละ แดกได้หรือเปล่ากูยังไม่รู้
เออว่ะ
โอ้ยลูกแมวครับ
เออ
น่ารัก
น่ารัก
ดูดิ
เอาไหนดีอ่ะ
หลุดจากร้านอะไร เราก็ไม่รู้ลูกอะไรนะสรุป
สตรอเบอรี่เหรอ
ไม่ใช่ มันจะสตรอเบอรี่ได้ไง
มันเหมือน
แล้วรสมันเป็นยังไง
ตะขบ
รสตะขบเลยเหรอ
ไม่ได้รสตะขบอ่ะ
ลุงเอาตะขบมาขาย40 บาทเลยเหรอ โอ้หลุดจากตรงคนลุงมาตรงนี้ ดูคึกคักนะคึกคัก
เหมือนร้านกาแฟ
เยอะเลยดูดิ ท้องฟ้าสวยมาก ที่นี่จะเห็นธงชาติตุรกีเยอะมาก
มันเป็นเหมือนบาร์ปะบาร์กาแฟ
ที่นี่จะมีด็อกหมาตัวใหญ่ๆเงี้ยนอน
ระวังรถ
อยู่เต็มเลย
ไม่คนนั่งเยอะมากเลย
นอกจากคนนั่งเยอะ หมาก็เยอะ
คนนั่งเยอะแล้วนั่งกินกาแฟเหรอเรากินกาแฟสักแก้วดิว่าเอาร้านไหน
มา เพื่อนๆครับ และนี่คือ กาแฟตุรกีนะฮะ เราสั่งมา2แก้ว อันนี้อะไรลาเต้ร้อนธรรมดา
ลาเต้ร้อนธรรมดา
แต่อันนี้คือกาแฟตุรกี เสิร์ฟมาคู่กับน้ำเปล่า ก็เลยสงสัยแล้วว่าทำไมต้องมาขนาดนี้
อันนี้ดีไซน์เหรอเนี่ยเลอะๆที่พื้นเนี่ย
ที่เห็นนี้คือทำมาหก ชิมให้ดูครับ แล้วเดี๋ยวอธิบายว่าเป็นไง ที่นี่หมาแมวเยอะมาก เขาก็ อยู่กันแบบเสรีภาพ ขมมาก ขมอ่ะ ขมเลยอ่ะ ขม
ผมเลย
แล้วก็ออกแบบรสชาติเหมือน
ชื่ออะไรนะ อาราคติ
ไม่มีกลิ่นกาแฟอะมันเหมือนเป็นผลไม้หรืออะไรไม่รู้ว่ะ
เออมันเป็นกลิ่นกาแฟแบบ
ไม่รู้มีคาเฟอีนแล้วก็ช่วยให้ หายง่วงหรือเปล่า ได้สัมผัสบรรยากาศ ส่วนพวกลาเต้พวกอะไรก็ดี นี่อยู่ที่อิสเมีย เมืองอะไรนะ
อาราคติ
เมืองย่อยอาราคตินะครับ น่ารักอ่ะ เป็นเมืองเก๋ๆ ตรงเมืองที่เรานั่งนี่เป็นร้านคาเฟ่เยอะมาก คนเพียบ
คนตุรกีหล่อมาก
หล่อจริง เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูพี่หญิงขอถ่ายรูปคู่หลายคนเลย ผู้หญิงก็สวย นี่คือร้านที่เรานั่งกินกาแฟเมื่อกี้นะครับ เผื่อใครอยากจะตามมา ชื่อ North Cafe North Cape นะครับ แต่เวิร์กนี้ก็สวยๆทั้งนั้น ทางนู้นเหรอ โอเค อันนี้สรุปถามแล้วก็คือสตรอเบอรี่ตุรกี
เขาตอบว่า Turkish สตรอเบอรี่
ร้านนี้คนเยอะมากนะ ดูสาวๆ หนุ่มๆ ลุงๆ แล้วก็เท่ นี่น่ารักปะล่ะ น่ารักปะล่ะ น่ารักที่คุ้มเลย เสื้อผ้าก็มีเท่ๆ ซอกซอยเล็กๆ อะไรเงี้ย น่ารักไปหมดเลย โรงแรมอะเนี่ย นี่ทางเข้าโรงแรมชื่อเซเรฟโฮเทล นี่แวะร้านนี้ก็สงสัยว่าคืออะไร อ๋อ นี่ น้ำหมึกกับปากกา นี่เขาจุ่มลงไปในนี้นะ หมึกเหมือนตอนเราเด็ก
เออ
ๆ ฮะ
เฮ้ย
ติดได้ไงอ่ะ
เออเจ๋งอะหมึกไม่ได้เป็นน้ำน้ำนะมันเป็นแบบ
ฟองน้ำเหรอ
เออไม่รู้ว่า
โอ้
เออเจ๋ง
ซื้อ
อันหนึ่ง500
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
หญิงว่าซื้อต้องซื้อเป็นเซตอย่างเงี้ย
ใช
เอ่ อ
นี่อ่ะเขียนให้ดูชัดๆอีกทีข้างใน เดี๋ยวเราซื้อกลับบ้านไปหนึ่งชุด จุ่ม
เจ๋งอ่ะ
โอ้ เขียนได้เยอะนะ เห็นว่าตุรกีจะมีแบบหินประมาณอย่างเงี้ย เยอะมาก ไม่รู้คืออะไร โอ้เบียร์บัตไวเซอร์เบียร์ดีนะเนี่ย ไปเราออกจากเมืองนี้เดี๋ยวไปที่อื่น เดี๋ยวไปที่ไหนพี่หญิง เชสเม่ใกล้ๆนี้แหละไม่ไกล นี่พี่หญิงตรงนี้เมื่อกี้ที่เรานั่งกินกาแฟกันไง นี่ขายเหล้าขายเบียร์กันเยอะนะ ที่นี่ชิลครับ and chic มีคนอยากกินไอติมว่ะ สวัสดีครับ
Thailand Thailand
อ่ะ <laughs> นี่พี่หญิงยังไม่เคยกินพิสตาชิโอนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ 30อ๋ออันนี้เหรอ นี่ how much 10 ลีลา
Extra 10
40อันละ80
แพงกว่าเมื่อวาน
เออเอาอันนี้แหละอันนี้แหละ
กล้วยธรรมดา
เออเอาไป
อ๋อเขาหยิบอันที่แพงแล้ว
เออก็หญิงจะกินอันนี้ไง
อ๋อโอเคโอเคอ่ะเลือก
อันไหนดีวะ
มีเลมอนนะ
มีกาแฟไหม
มีพิสตาชิโอโอ้ยเยอะ
coffee มีไหม coffee no coffee
no coffee
ไม่เอาอ่ะ
mango
mango เอา
มีกล้วยด้วยนะ banana
ไหนวะ
banana ริมสุด
เอาเปรี้ยวๆดีกว่า
Big Babol คือ อะไรวะ
Big Bubble คืออะไรวะลองไหม
เนี่ยสีชมพู
Gummy
อ๋อ gummy
โอเคเอา this one
มี honey almond ด้วยนะ
เอาเยอะๆนะให้เยอะๆเลยค่ะเอา big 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 เอาไม่โอเคเอ้ยมีบางอย่างว่า that
<laughs> แถ มช็อกโกแลต
อ๋อ โอเค
กิม40 ลีลา 80 บาท
เออเหมือนหวานเย็นอะ
so sweet
อร่อย
สีชมพูมันคล้ายๆน้ำแดงเฮลบูบอย
น้ำแดงเรวายน้ำนมเออบ๊ายบาย
ผสมนมแล้วมาทำเป็นไอติม bye bye เดินกลับไปที่รถ ได้ไอติม ดูดิ บ้านเมืองอาคารร้านค้า สวยๆนั้น
อยู่ว่าหามองหันหลังกลับไปต้อง
แยมผลไม้เยอะมาก ร้านเบเกอรี่คาเฟ่ที่เมืองนี้เยอะ
เขาชอบกินขนม
ขนมปังขนมหวานนะ เออ ก็คล้ายๆเอแคลร์อยากจะลองชิมแล้วบอกให้หมดเลยแต่ไม่ไหว
ขนมผิง
อืม ใช่เหรอวะ เราก็ออกเดินทางจาก Alacati นะครับกำลังมุ่งหน้าไปที่เชสเม่ถูกไหมครับพี่หญิง ขับรถไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงก็ถึงแล้ว ที่นั่นก็จะมีชายหาดนะฮะ แล้วก็มีกิจกรรมมากมายนะ สวยมาก น่าเดินเล่นมากๆเลยฮะ เราก็ขับรถไปแล้วก็หาที่จอดรถบริเวณนี้นะครับ มีที่จอดรถเยอะมากเลยนะครับ เราไปเดินเล่นกันครับ ตอนนี้อยู่ที่เมืองเชสเม่เป็นเหมือนท่าเรือนะติดทะเลเลย สวยมากอีกเมืองหนึ่ง ที่จอดรถหาง่ายนะ อย่างที่สวิตก็หาไม่ยากแต่ว่าเสียตังค์
เครียด
แล้วก็ต้องไปจอดตามจุดที่เขากำหนดที่นี่ก็ดูง่ายๆ จอดง่าย
สวยมาก
ๆ อากาศประมาณ 10 องศา โอ้ นี่มันไม่มีอะไรกั้นเลยนะ ระหว่างทะเลกับเราลงไปได้ตลอดเวลา
แล้วน้ำก็สูงด้วยนะเนี่ย
แล้วก็น้ำใสด้วยนะ
โอ้ยใส่เจ๋วเลยอ่ะ
เออ ว่ายน้ำไหมเอาว่ายน้ำหนึ่งที สวัสดีครับ
เนี่ยนะ
โอ้
ใช่ป่าวะ
ไม่รู้
นั่นอาจจะเป็นประเทศกรีซ
เรือยอชนะลำดำเนี่ย ขับเข้ามาเนี่ยสวยเลย โหถ้าถีบลงไปนะ ตรงนี้คือ
เชสเม่
เช็ดแม่หรือถ้าจำไม่ง่ายก็เช็ดแม่
ใช่ปะใช่เชสเม่ปะ
นะครับ เพิ่งมาถึงเลยนะ สวยมากที่นี่ เรียกว่า ริมทะเลนะ แต่ไม่มีชายหาดนะ นี่เขาก็ตกปลากันนะครับ
ปะเหรอ
fishing fishing
แล้วก็มีแก้วชาอะไร นี่เหรอ ที่เอาไปเหรอ
<laughs> เล่นกันแล้ว เสียตังค์แน่มึง
เออว่ะ200
<laughs> นี่ หล่อไหมคนนี้
เขาให้ตังค์
<laughs>
ครับ เอาลงเอาลง จะต้องยืนอย่างนี้อีกนานไหม
โอเค thank you very much <laughs> คุณ
Fish no fish
<laughs> น้ำทะเลสวยใสมากเลย
จับจับ
คนที่นี่เขาเป็นมิตรแบบนี้นะเล่นกันน่ารัก
จับ จับเบ็ดฟรีแต่ว่าวางเบ็ดไม่ได้นะเสียตังค์
หลังจากที่เมื่อกี้ได้ทดสอบการตกปลาแล้ว
น่ารักเนาะคนที่นี่แบบ เขาดูเป็นมิตรอ่ะ
เดินเล่นต่อ สวยไหมสวยไหมเอาจริงเนี่ยถ่ายคลิปเงี้ยเขาก็มองแล้วเขาก็อยากคุยกับเราได้หมดเลยนะ
เออเขาก็อยากเล่นด้วย หาที่ขี้เหรอ
หมาเยอะนะ แต่อันนี้เขาคงเลี้ยงน้องปอมน้องปอม
หาที่ขี้แบบของ
คิดถึงพี่บูเลย เป็นไง ได้ตกปลากับคนที่นี่
เออ ชิลมาก
นี่พกเอารัดมากินด้วยตั้งแต่เมื่อวาน
อันนั้นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ก็
หอคอย
โหประสาท
ใช่ใช่เป็นป้อมอ๋อป้อมปราการของเมืองนี้อะไรเงี้ย แต่ก่อนเหมือนเขาคงจะรบ
นู่นนะที่มีธงตุรกี
แต่ก่อนเขาคงรบกับกรีกกับเอเธนเพราะว่าเหมือนข้ามทะเลมารบกันเขาก็คงมีป้อมปราการเพื่อที่จะ
นี่เขามีแบบนี้นะทิ้งขยะตลอดทางบ้านเมืองเขาเลยสะอาดมาก
เฝ้าระวัง เออใช่สะอาดจริง
คนตกปลาเยอะมาก
เขาไม่กลัวเด็กตกน้ำเหรอวะดูดิ เสียวแทนแต่น้ำมันก็ใสแจ๋วเลยนะตกไปก็คงไม่ได้ไปไหนมันไม่เชี่ยวอ่ะ
อืม สวยมาก เห็นไหม
น่ารักเนาะ
สาวๆสวยดูดิ มีปืนด้วย
เอาไว้ยิงปลาเปล่า
งงเลยเดินเดินอยู่มีปืน
ชิลมากเลยอ่ะ เออโรงแรมนี้ก็ดีนะ
เด็กๆตกปลากันสนุกสนาน
ทะเลมันไม่เหนียว
เพลิดเพลิน นี่เป็นปราสาทเป็นป้อมปราการอะไรไม่รู้นะสวยมากอ่ะ
หน้าร้อนก็คงมาว่ายน้ำตรงเนี้ยเหรอ
อืมเผื่อใครตกน้ำไง ก็ชิวชิวยันหมา
เออ
อาบแดด
อ๋อโอเค
แล้วก็มองเห็นทะเล สวยงาม เรื่องขับถ่ายนะครับ นี่เขาก็จะมีห้องน้ำสาธารณะแต่ว่าเมื่อวานที่เราเข้าก็เสียตังค์นะ3 ลีลา
เออ ใช้บัตรไอ้นี่ได้ด้วยนะ
สะอาดสะอ้านเลย ห้องน้ำ outdoor มีของขายแล้วก็เป็นเวิร์กห้องน้ำห้องน้ำสะอาดสะอ้านมากนะ ถ้าเทียบเป็นห้องน้ำสาธารณะนะไม่เสียตังค์ด้วยว่ะที่นี่ห้องน้ำที่นี่ฟรีไม่เสียตังค์ฮะ แต่เป็น outdoor ด้วยนะ
เออสวยนะเนี่ย
อันนี้ก็สวย
เออสวยมากเลยอ่ะ
แอดน่ารักมากสีตรอง
อ๋อเนี่ยเหรอ
ไม่รู้รถไฟฟ้าหรือรถน้ำมัน โคตรเก๋ เก้าอี้น่ารักเกินร้านไอติม
แสดงว่าเขามากัน
มีบันไดให้ด้วยอ่ะคือให้ไปเล่นน้ำหรืออะไรไม่รู้อ่ะ ดูดิไอ้เจ้า สวยมากอีกหนึ่งเมืองที่ควรจะมานะครับดูดิ นี่วันที่สองกินโค้กกับแก้วแบบอลังการเกิน ได้ร้านแล้วได้ร้านแล้ว
ขอน้ำแข็ง ให้มาสามก้อน
สามก้อนอะไรของพี่นุได้ห้าก้อน
อ้าวทำไมนุเอาเปรียบเหรอ
ทั้งหมดได้แปดก้อนไม่แต่ว่ายุโรปอะไรเงี้ยพวกเมืองหนาวเนี่ย
อากาศมันเย็น
เขาเนี่ยโค้กเขาเย็นอยู่แล้วเขาไม่ค่อยกินน้ำแข็งหรอกมีแต่คนไทยนั่นแหละชอบกินกับน้ำแข็ง
แต่ก็มันยังเย็นไม่ถึง
แต่แก้วนี่สวยเลยนะ
ขอสักรูปสิ
นึกว่ากิน เดี๋ยวจับแก้วจับแก้ว แม่นาง เรารออาหารสั่ง หมึกคารามารีกับอะไร
ปลาย่าง
ปลาย่างเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
หนึ่งคนก็บอกคนหนึ่ง340 แพงอยู่ปะ
ลีลาก็คือประมาณ680
ลีลา
บาท
ขอบคุณค่ะปลาย่าง
เราอยู่ที่เชสเม่ที่เมื่อกี้เราเดินเล่นกันนะครับแล้วได้ร้านแล้ว สั่ง2เมนูปลาย่างตัวนี้340ใช่ไหม
ลีลา
ลีลาก็ประมาณ680 บาท
อันนี้ราคาในเมนูแล้วจากที่ถามนะ
ไหนชิมแล้วเป็นไง เราเอาน้ำจิ้มมาเอง
แต่ตอนเช็คบิลไม่รู้จะเป็นไงนะ
แม่เยาตามมาให้นะครับ ขอบคุณครับ เป็นไง
อยากได้ข้าวเขาไม่มีข้าว
เนื้อคล้ายๆปลาอะไรที่เราเคยกินไหม
มันรู้สึกเหมือนปลาซาบะ
ซาบะย่างอะนะ ไม่นะซาบะมันเนื้อหยาบๆ อันนี้นู้ลองชิมมันเด้งๆ อันนี้คาลามารี หน้าตาคล้ายกันไม่มีน้ำจิ้มอะไรมาให้ มีให้ขนมปังมา แต่กินไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้ใช้มะนาวที่เขาให้มาก็โอเค
อร่อย
รสมันคล้ายๆปลาหมึกทอดบ้านเราแต่มันจะมีความเค็มของเขาอะไม่รู้เค็มด้วยส่วนผสมหรืออะไร
เค็มๆนะ
แต่อร่อย อันนี้อร่อยชอบ
เขาไม่ได้ล้างน้ำเกลือป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่อันนี้อร่อยชอบ ออกจากเชสเม่ เรากำลังจะไป ที่ไหนครับ
หาดเจลิกลีกลอย
หาดเดริกิกอย อันนี้เลาะทางมาเรื่อยๆ เหมือนเป็นแบบตามไร่ตามสวนน่ะ ก็น่ารักดี ถนนไม่ค่อยดีนะครับ เส้นนี้
เจลิกลีกลอยเค
เดี๋ยวไปดูกันว่าที่นั่นเป็นยังไงนะครับ เห็นว่าเป็นชายหาดนะ ของที่ <coughs> อิสเมียที่นี่นะจ๊ะ ให้ดูทางไปเรื่อยๆ ใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะครับ ที่นี่เราเรียกว่าเดลิกิกิกอย ไม่รู้ออกสำเนียงถูกไหมเดี๋ยวขึ้นชื่อให้ทีเผื่อใครอยากจะมานะ ยังไม่ถึงจุดหมายเรา แต่ว่าเราเห็นว่ามันสวยเราก็เลยจอดดูสิ ถึงแล้วทางแบบสุดยอดอ่ะ โคตรแปลกแหวกแนว
เฮ้ยอันนี้เจ๋ง
แต่ว่าก็ชิลมากอ่ะ ดูดี
เขามานั่งเล่นกินกาแฟกันนะ
ถึงแล้วสวยมาก สวยมาก เพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ ก็ถึงแล้วครับ เยลิคิก้อยมาก แต่มันมีไฮไลท์เด็ดๆ เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูอีกอันหนึ่งนะครับ โคตรจะสวย ตรงนี้ก็ทะเลสวยดูหาด โอ้ยมีคนเอาอาหารเม็ดมาให้ด้วยเหรอ หรือถั่วหรืออะไรอ่ะ
นี่กลิ่นก่อไฟวะ
นี่เขาก็คงตั้งแคมป์อะไรเงี้ยนะ ไหนไฮไลท์ของที่นี่
นั่นเลยครับ
อ๋อ
หายไปไหนแล้วอ่ะ
คล้ายๆปลามุคาเล่นิดๆ อ๋อ อ๋อ นี่ช่องนี้ นี่หลายคนจะเห็นครับ ไม่รู้มันมีชื่อเรียกอะไรไหม แต่เขาให้มาดูอันเนี้ย ดูทำไมน้ำลอดช่องเนี่ยฮะ ลอดช่องบ้านเราก็มีอร่อยด้วย
อะไรอ่ะมีน้ำอยู่ข้างในด้วย
แมงกะพรุนแบบวะ
ไม่ใช่
ก็เป็นชนิดหนึ่งอ่ะมีชีวิตอ่ะ
เป็นหินเออเอาไปดิ
ไม่ใช่หินนะถ้าหินเป็นหยก
จากทะเลไป
ตายแล้วไม่ต้องไปสน เฮ้ย ว้าวโคตรเท่
ใช่เหรอ
ดูดิ มีน้ำซัดเลย โอ้ สวยมาก ส่งหน่วยกล้าตายลงไปก่อนลงไป โอ้
นี่ไง
มีรอยเท้าเข้าแค่เนี้ย คือเข้าแค่เนี้ยมึงไม่เข้าไปอย่างอื่นอ๋อมาถ่ายรูปกันหรือเปล่า ดีโคตรดี ได้ยินเสียงอะพกลำโพงมาเองโคตรเฟี้ยว หนาวเหรอ ก็ใส่เสื้อใส่ผ้ามาไม่ได้ดูเลย
ลมแรงมากเห็นเขาชิวเราก็ชิวอะ
เฮ้เขาปาร์ตี้
เฮ้ยเราเริ่มอินกับเพลงแบบนี้แล้วนะ
หลังจากที่เราเที่ยวดูทะเลกันสวยๆแล้วนะครับ เราก็เลยเดินทางกลับบ้านนี่ทางผ่าน ก็มีร้านค้ามีแบบโอ้โห จุดที่เป็นวัยรุ่นอยู่กันเยอะมากนะฮะนั่งชิลๆกินเบียร์กินเหล้า
นี่ เมื่อกี้คือเลี้ยวผิด จากทางหลักปุ๊บ นางก็ให้มาออกแบบ ตอกซอกซอยแบบ ในชุมชนบ้านเขาอะถนนแคบมากแล้วคนก็เดินเยอะมาก
เหมือนไปไม่ได้อะแต่ว่าไปได้ทริปเราก็เรียบร้อยแล้วเอารถกลับมาจอดโรงแรมแล้วพี่เขาก็รับไปให้แล้วเจ้าหน้าที่
ซ้ายแล้วขวาเลย ไปเที่ยวกลับมาแล้ว โอ้ดูดิเขาถอยจอดยังไง
นี่เจ๋งอ่ะ นี่ โคตรแคบนะ ที่จอดโคตรแคบเลยนะที่จอด automatic เนี่ยนี่ก็เข้าซูเปอร์วันนี้ลองเข้าคาฟูดูนะครับ
เก่งอะ เบียร์กับไวน์อะไรเยอะมากเลยโอ้ยอย่าถอยอย่า
นี่ นี่ คอเบียร์ต้องชอบ นี่คือขวดละ 90 บาท อันนี้ 70 บาท นี่ก็ป๋องละ 72 บาท เห็นก็แค่ถ่ายมาดูนะ เพราะเราสองคนไม่กิน บัดไวเซอร์ขวดนี้ 84 บาท โดยประมาณนะ Red Label ขวดละ ประมาณ Black นี่ 5,600 5,700 โอ้โหเฟี้ยว เมื่อกี้เกือบถอยไปชนแล้วอะ สดใสมากอะดูตู้เบียร์เด นี่คาร์บอสก็มี อ่ะ ดูพอเป็นกระแส
และการเดินทางในวันที่ 2 ของเรา 2 คนก็เรียบร้อยนะฮะ สนุกสนานชื่นมื่น และก็สวยงามมากๆ ฝากติดตาม EP ต่อไปของเรากันที่ปามุคเคล่ด้วยนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ